สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดู ข้อมูลแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์นอตตี้นะครับซึ่ง ล่าสุดนะครับอาจารย์นอตตี้ก็ได้ปล่อยแนวทางตัวเลขชุดเต็มใบออกมาแล้วนะครับก็เลยเอา มาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะนำพานะครับเพื่อนๆสมาชิกไปชมข้อมูลแนวทางของอาจารย์นอตตี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่องคนแชร์หวยด้วยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะครับ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ ก็มาดูข้อมูลแนวทางของอาจารย์นอตตี้กันนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับอาจารย์นอตตี้ก็ฟันห้ามานะครับวิ่งรูดห้า ส่วนตัวชอบนะครับ เป็นชุดสามตัวนะครับอาจารย์ชอบห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ดนะครับห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด สองตัวนะครับที่อาจารย์ให้มาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ด ก็ขอบคุณข้อมูลแนวทางจากอาจารย์นอตตี้นะครับที่ให้ผม มาแบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆสมาชิกในคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับเห็นตัวเลขของอาจารย์แล้วชื่นชอบตรงใจก็บันทึกเซฟไว้นะครับรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะหมดแผงก่อนครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางข้อมูลของอาจารย์นอตตี้ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ